ในหลวงทรงรับสรพงศ์ชาตรีเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีพระเอกตลอดกาลนักแสดงรุ่นใหญ่สรพงศ์ชาตรีป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดมีอาการสำลักอาหารจนต้องเข้า ไอ ซี ยู รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลท่ามกลางความห่วงใยของทั้งเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนคลับนั้นซึ่งก่อนหน้านั้นทางผู้บริหารค่ายหนังดังออกมาบอกว่าสรพงศ์ชาตรีต้องฉีดยารักษาเข็มละ หนึ่งจุดแปด แสนบาทนั้นล่าสุดดวงเดือนจิไทยสงฆ์นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้เป็นภรรยาได้โพสต์ภาพผ่านทางเฟซบุ๊กพร้อมข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณจันทนีธนารักษ์รองราชเลขาธิการเป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าเยี่ยมพระราชทานมามอบให้แก่สรพงศ์ชาตรีและทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานข้าพระพุทธเจ้านางดวงเดือนจิไทยสงฆ์และครอบครัวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ